นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียนครับเชิญนั่งครับ
ขอบคุณครับ
ครับเป็นห้องเรียนที่ครูไม่เคยเจอมาก่อนเป็นห้องเรียนที่น่ารักมากเลยวันนี้นักเรียนอาจจะแปลกใจว่าทำไม ตำรวจเนี่ย มาสอนเด็กนักเรียนครูเป็นครูตำรวจแดนะครับครูชื่อร้อยตำรวจเอกพศินสังการาครับตำแหน่งก็คือ ผู้บังคับหมวดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่จุดสอง นะครับแล้วก็วุฒิทางการศึกษาก็คือนิติศาสตร์บัณฑิตรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตและก็ประกาศนียบัตรวิชาชีพครูนะครับครูเป็นตำรวจแดมาแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด ปีนะครับครูอบรม เป็นครูตำรวจแดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นอกจากนั้นครูยัง เป็นวิทยากรต้นแบบของโครงการด้วยนะครับ ครูชอบเป็นครูตำรวจแดเพราะว่าครูมีความสุขมากกับการที่ได้มาสอนเด็กนักเรียนครูมีความสุขกับการที่ได้แนะนำในสิ่งที่ดีๆให้กับเด็กนักเรียนนะครับ โครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนหรือว่าโครงการแดเนี่ยเป็นโครงการที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกว่าเป็นโครงการที่ดีสามารถป้องกันยาเสพติดให้แก่เด็กนักเรียนได้นะครับและเป็นโครงการที่สร้างสัมพันธภาพระหว่างครูนักเรียนผู้ปกครองและสมาชิกในชุมชนอีกด้วยนักเรียนอยากรู้แล้วสิสิครับว่า แดมาจากไหนก่อตั้งเมื่อไหร่ก็อยากทราบบ้างยกมือครับโอ้โหมือลงครับ ครับโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนนะครับก่อตั้งเมื่อเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก่อตั้งโดย กรมตำรวจและเขตการศึกษาร่วมเมืองลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศอะไรครับ โอ้โหยอดแน่นอนครับประเทศสหรัฐอเมริกาครับ เอ่อเกิดมานานแล้ว ดังนั้นหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับโครงการแดก็คือ d a International นะครับรับซึ่งหน่วยงานนี้จะรับผิดชอบเกี่ยวกับแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับสังคมนะครับประเทศไทยเราได้นำหลักสูตรแดเข้ามา เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วยังใช้หลักการ หลักการเดิมก็คือหลักการเดียวกับแดทั่วโลก โครงการแดเราไม่ได้ใช้เฉพาะสหรัฐอเมริกากับประเทศไทยเท่านั้นแต่ยังใช้มากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก นะครับ อุปกรณ์ช่วยสอนครูอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียนง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือ สิ่งนี้นะครับ คือสมุดวางแผนแดนั่นเองนะครับสวยไหมครับ สวยมากนักเรียนทุกคนอาจจะอยากได้เลยนะครับดังนั้นครูขอหัวหน้าชั้นครับเอาออกมาแจกให้กับเพื่อนๆของเรานะครับ หัวหน้าชั้นเราหน้าตาดีมากเลยอ่ะแจกให้เพื่อนครับ นักเรียนเป็นเจ้าของแล้วนะครับนักเรียนเขียนชื่อเลยครับเขียนชื่อชั้นโรงเรียนไปเลยนะครับ แล้วนักเรียนจะได้ใช้สมุดวางแผนแดนี้ในการ ทำการเรียนการสอนทั้งหมดสิบบทเรียนด้วยกันนะครับนักเรียนเขียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เอาละครับสมุดวางแผนแดนี้นักเรียนก็เป็นสมบัติของนักเรียนแล้วดังนั้นให้นักเรียน เขียนบางสิ่งบางอย่างตามกิจกรรมที่ครูได้เข้ามาสอนนะครับแล้วให้นักเรียนนั้นเก็บไว้ในห้องเรียน นะครับไม่ต้องนำกลับบ้านนะครับ สาเหตุที่ครูให้นักเรียนนำไว้ในห้องเรียนเนื่องจากว่าบางครั้งครูติดราชการไม่สามารถมาสอนได้ ครูอาจจะมาสอนได้ในวันหลัง ครูจะไม่ติดขัดในการเรียนการสอนนะครับทุกคนทราบครับ ทราบนะครับ สหรัฐอเมริกาเขาใช้สิงโตนะครับเป็นสัญลักษณ์ของโครงการแดชื่อว่าดาเรนดาเรนเป็นสิงโตเจ้าป่าที่เขาเอามาใช้ในสัญลักษณ์ของโครงการแดสำหรับประเทศไทยเราก็มีสัญลักษณ์เช่นเดียวกันนะครับเป็น สัญลักษณ์ ช้างนะครับ เรียก ช้างตัวนี้ชื่อว่าช้าง ช้างแดนะครับ ช้างทำไมต้องเอาช้างมาเป็นสัญลักษณ์เนื่องจากว่า ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเราพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์จะออกไปทำการรบรากับข้าศึกนั้นจะต้องนำช้างเนี่ยนะครับก็เลย ใช้สัญลักษณ์ของโครงการแดในประเทศไทยเราก็คือช้างแดนั่นเองนะครับ แดเรามีสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่จะให้ ในการเสริมกำลังใจให้กับนักเรียนกันก็คือการปรบมือแบบแดวิธีการปรบมือแบบแดก็คือครูจะนับ ครูจะบอกว่าปรบมือแบบแดแล้วก็นับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ปรบมือสองครั้งนะครับเดี๋ยวครูจะ ทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ นักเรียนตั้งใจดูนะครับ ปรบมือแบบแดหนึ่ง สอง สาม นักเรียนทำได้ไหมครับ โอ้โหลองดูว่าโรงเรียนนี้กับโรงเรียนที่ครูเพิ่งสอนมาโรงเรียนไหนจะทำดีกว่ากันอลองดูสู้ไม่สู้ ปรบมือแบบได้หนึ่งสองสาม ถ้าให้คะแนนกี่คะแนนครับ สิบเอาลองใหม่อีกครั้งหนึ่งปรบมือแบบได้หนึ่งสองสาม นักเรียนครับเมื่อเรามาเรียนหลักสูตรแดเนี่ย เป็นนักเรียนแดแล้วเนี่ยเราต้องรู้ความหมายของคำว่าแดด้วยคำว่า D A R E เป็นความหมายของคำคำหนึ่งซึ่งมีความหมายเฉพาะตัว D ตัวแรกย่อมาจากคำว่า drug drug เอานักเรียนว่าตามครับ สาม สาม สี่ อีกครั้งหนึ่งครับ คำว่า drug น่าจะย่อมาจากอะไรครับใครตอบได้บ้างครับ ยาเสพติดโอ้โหมาดูของครูก่อนนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่าครับ เพื่อนตอบว่ายาเสพติดถูกไหมครับ ถูกนะครับมาดูครับแปลว่ายาเสพติดถูกต้องครับ ปรบมือให้เพื่อนกับเราแบบแดงครับหนึ่งสองสาม เอาไปเลยครับสติกเกอร์แดงครับโอ้โหสุดยอด
ครับคุณครูสวยด้วย
อีตัวแรกย่อมาจากคำว่ายาเสพติดตามที่เพื่อนบอกแล้วนะครับยาเสพติดก็คือสารใดๆก็ตามนอกเหนือจากอาหารที่สามารถส่งผลกระทบต่อการทำงานของสมองและร่างกายนั่นก็คือตัว D ต่อไปครับ D แล้วตัว A คำว่าตัว A น่าจะย่อ มาจากคำว่าอะไรครับ S มดโอ้โหสุดยอดเลยครับตัว A ย่อมาจากคำว่านะครับ abuse abuse นักเรียนว่าตามครูครับสามสี่ อีกครั้งหนึ่งครับ abuse ก็คือการใช้ในทางที่ ไม่ถูกต้องหรือว่าการใช้ในทางที่ผิดเช่น การที่เราใช้กาวซึ่งใช้ในทางการก่อสร้างเนี่ยมาใช้ดมใช้ถูกต้องไหมครับ ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นตัว A ก็คือการใช้ในทางที่ผิดต่อไปตัว R D A R R น่าจะย่อมาจากอะไรครับ นักเรียนทราบไหม นักเรียนไม่ทราบก็คือ R ก็คือ resistance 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 แปลว่าอะไรครับนักเรียนทราบไหม นักเรียนไม่ทราบนะครับจริงๆแล้ว resistance ก็คือการ การต่อต้านครับนักเรียนครับการต่อต้านต่อต้านอะไรครับต่อต้านยาเสพติดอ้าวต่อไป D A R E E น่าจะจะย่อมาคำคำว่าอะไรครับ ไม่ทราบใช่ไหมเดี๋ยวครูบอกเองก็ได้ <laughs> ย่อมาจากคำว่า education education เอานักเรียนว่าตามครับสามสี่ อีกครั้งหนึ่งครับ น่าจะแปลว่าอะไรครับ โหข้อนี้นักเรียนยอดเยี่ยมมากเลยนะครับแปลว่าการศึกษาปรบมือให้ตัวเองแบบได้ครับหนึ่งสองสาม ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับคำว่า D A R E เป็นชื่อโครงการนะครับชื่อโครงการว่าโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนดังนั้นเรามาเรียนหลักสูตรแดแล้วเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้จักโครงการชื่อเต็มๆขอให้นักเรียนอ่านเสียงดังๆครับสามสี่
โครงการการศึกษาเพื่อ
ต้านการใช้ ถ้าหากว่าเป็น ชื่อคำว่า D A R E แดนะครับแดแปลว่าอะไรครับนักเรียนทราบไหม นักเรียนไม่ทราบคำว่า D A R E ไม่มีจุดตรงกลางนะครับแปลว่าความกล้ากล้าที่จะปฏิเสธกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นกล้าที่จะต่อต้านยาเสพติดนะครับ นี่คือ ความกล้านะครับเด็กเด็กนักเรียนแดก็คือเด็กนักเรียนที่มีความกล้าในการปฏิเสธยาเสพติดนั่นเองนะครับนักเรียนครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้การเรียนการสอนของเราเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและก็มีระเบียบวินัยสิ่งนั้นที่จะช่วยครูและก็นักเรียนเป็นไปตามนั้นได้เขาเรียกว่าอะไรครับนักเรียน กติกาหรือ
กฎ
กฎใช่ไหมครับใช่ครับกฎของแดเขาให้นักเรียนเปิดสมุดวางแผนแดขึ้นมาหน้าที่ สี่กับห้านะครับเปิดเลยครับเจอยังครับ
เจอแล้วครับ
เจอแล้ว
กฎของแดงข้อที่หนึ่งยกมือขึ้นเพื่อนักเรียนจะได้พูดทีละคนครับ
โอ้โหอ่านได้ชัดเจนยอดเยี่ยมมากเลยครับปรบมือเพื่อนของเราแบบแดครับหนึ่งสองสาม เอาไปเลยครับสติกเกอร์แดครับกฎข้อที่หนึ่งก็คือยกมือขึ้นเพื่อนักเรียนจะได้พูดทีละคน นะครับบางครั้งครูมีคำถามที่ไม่ยากแล้วเด็กนักเรียนอยากได้สติกเกอร์ของครูใช่ไหม ดังนั้นหลายๆคนยกมือพร้อมกันเนี่ย ก็ ใครยกมือก่อนก็ได้สิทธิ์นั้นไปก่อนเอาละครับกฎข้อที่หนึ่งกฎข้อที่สองกฎข้อที่สามกฎข้อที่สี่แล้วนะครับต่อไปกฎข้อที่ห้าครับขออาสาสมัครครับเชิญครับยกมือก่อนได้สิทธิ์นั้นไปก่อนครับ
กฎของแดข้อที่ห้าครับตอบเฉพาะคำถามที่นักเรียนรู้สึกสบายใจที่จะตอบเท่านั้นครับ
โอ้โหอ่านได้ชัดเจนมากเลยครับปรบมือครับเพื่อนของเราแบบได้ครับหนึ่งสองสาม เอาไปเลยครับสติกเกอร์แดครับ
นี่
นี่คือกฎของแดห้าข้อนักเรียนคิดว่านักเรียนอยากเสริมกฎใดๆลงไปอีกสักหนึ่งหรือสองข้อดีไหมครับมีไหมอะไรครับ
ไม่หยอกล้อหรือพูดคุยกันเสียงดังในห้องเรียนครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากครับอีกท่านหนึ่งครับอีกคนหนึ่งครับ
ห้ามกินขนมในห้องเรียนครับ
ห้ามกินขนมในห้องเรียนนะครับ นี่คือกฎที่เราเสริมเข้าไปในกฎของแดแล้วกฎของห้องเรียนเราใช้ได้ไหมอีกไหมครับ ได้ใช้ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นกฎของแดห้าข้อแล้วก็กฎที่เพื่อนบอกมาเมื่อกี้แล้วก็พร้อมกับ พร้อมกับ กฎของห้องเรียนมาบวกกันนะครับแล้วเราจะเรียนได้อย่างมีความสุขจริงไหมครับ หลักสูตรแดของเราจะมีประสิทธิผลได้นั้นเราจำเป็นที่ต้องขอความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายโดยเฉพาะครูตำรวจแดเด็กนักเรียนแดผู้ปกครองนะครับดังนั้นเรามีจดหมาย ถึงผู้ปกครองเพื่อแจ้งให้ท่านทราบว่าลูกของท่านนั้นได้เข้าร่วมโครงการนะครับขอให้นักเรียนทุกคนเปิดสมุดวางแผนแดขึ้นมาหน้าแรกเลยครับเปิดขึ้นมาเลยครับ เจอยังครับ หน้านี้เลยครับ ขออาสาสมัครหนึ่งคนอ่าน เอาเชิญครับ
ถึงนักเรียนผู้เข้าร่วมโครงการ d a.r e ขอต้อนรับนักเรียนที่น่ารักทุกคนเข้าสู่โครงการ d a.r e ซึ่งเป็นโครงการที่น่าตื่นเต้น สนุกสนานกับการทำกิจกรรมในบทเรียนของโครงการเป็นระยะเวลา สิบ สัปดาห์ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จัดให้ครูตำรวจ d a.r e มาพบนักเรียนเพื่อช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการปฏิเสธแรงกดดัน ที่อาจมีอิทธิพลให้นักเรียนไปเกี่ยวข้องกับบุหรี่ สุรา ยาบ้า สารระเหย หรือยาเสพติดชนิดอื่นๆ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยครับอ่านได้คล่องมากเลยครับเอาไปเลยครับสติกเกอร์ d a.r e ครับปรบมือเพื่อนของเราแบบได้ครับหนึ่งสองสาม เอาไปเลยครับ นั่งเลยครับเอาละครับขอให้นักเรียนทุกคนนั้นได้ลงชื่อในจดหมาย ฉบับนี้นะครับลงชื่อเลยครับ นักเรียนลงชื่อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับครูก็ได้ลงชื่อเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครูประจำชั้นก็ลงเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ให้นักเรียนนำจดหมาย ฉบับนี้นะครับโดยดึงออกไปนะครับเฉพาะจดหมายไปให้กับผู้ปกครองของเราผู้ปกครองของเราเป็นใครบ้างครับ เป็นพ่อแม่ โอ้โหยาวเลยนะครับแล้วให้นำจดหมายฉบับนี้กลับมาในวันพรุ่งนี้โดยให้มาเก็บรวบรวมไว้ที่หัวหน้าชั้นหัวหน้าชั้นยกมือครับ อ่าแล้วก็รวบรวมไว้นะครับแล้วก็มาส่งครูอีกครั้งหนึ่งนะครับครับนักเรียนครับอุปกรณ์ช่วยสอนของเราอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือ นี่คือกล่อง กล่อง d.a.r e นะครับกล่องภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ ถ้ากล่องกล่องกล่องล่ะครับ โอ้โห นะครับนักเรียนสามารถเขียนคำถามใดๆก็ได้นะครับที่นักเรียนอยากรู้นอกเหนือจากหลักสูตรที่เราเรียนมานะครับคำถามใดๆที่เกี่ยวกับยาเสพติดโดยใช้กระดาษ แบบนี้นะครับเขียนลงไปโดยไม่ต้องลงชื่อนะครับแต่เป็นต้องเป็นปัญหา คำถามเกี่ยวกับยาเสพติดเท่านั้นนะครับคำถามใดที่เป็นความลับนักเรียนวงเล็บไปเลยว่าเป็นความลับแต่ถ้าหาก คำถามใดที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับ เกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับชีวิตหรือว่าอันตรายถึงชีวิตครูก็จะต้องแจ้งให้กับทางผู้ บริหารโรงเรียนได้ทราบและครูจะเข้าไปแก้ไขด้วยนะครับดังนั้น กลอง d.a.r e จะอยู่ในห้องเรียนตลอดเวลานักเรียนสามารถเขียนคำถามใดๆก็ได้ใส่ลง ในกล่องได้ตลอดเวลาซึ่งกล่องแดนี้จะอยู่บน ที่ไหนดีโต๊ะครูได้ไหม นะครับกล่องแดนี้สวยยังครับ ยังไม่สวยดังนั้นกล่องแดจะต้องสวยกว่านี้นะครับครูขออาสาสมัครหนึ่งคนตกแต่งกล่องแดหัวหน้าชั้นเลยเลยครับเอาไปเลยครับ เดี๋ยวครูจะให้สติกเกอร์ในการตกแต่งไปด้วยนะครับส่วนหนึ่ง สวยๆนะครับ แล้วครั้งต่อไปให้นักเรียน หวังว่าคงจะมีคำถามในกล่องแดพร้อมกับกล่องแดที่สวยงามนะครับเอาเชิญครับ ในช่วงต้นของ ชั่วโมงนะครับครูก็ได้แนะนำชื่อของครูไปแล้วว่าครูชื่ออะไรครับดังนั้นครูก็อยากรู้จัก เด็กนักเรียนทุกคนด้วยนะครับเพราะการเรียนการสอนถ้าหากครูไม่รู้จักนักเรียนก็คงจะไม่มีความสุขแน่นอนขอให้นักเรียนเปิดสมุดวางแผนใดขึ้นมาหน้าที่หกครับ เปิดเลยครับ นักเรียนอ่านพร้อมกันครับสามสี่ ยอดเยี่ยมมากเลยครับสิ่งที่น่าทำตามรูปนี้จะมี เลี้ยงนก อ่านหนังสือเล่นคอมพิวเตอร์แล้วก็วาดรูปนะครับดังนั้น นักเรียนคิดว่า ในส่วนตัวของนักเรียนนะครับคิดว่าสิ่งใดที่ทำแล้วสนุกสนานมีความสุขขอให้นักเรียนเขียนมาหนึ่งอย่างนะครับครูให้เวลาสามสิบวินาทีเอาเริ่มได้ครับ เอานักเรียนทำเสร็จหรือยังครับ โอ้ยเสร็จกันทุกคนแล้วหลังจากนี้ครูจะเข้าไปหาพวกเราทุกคนนะครับแล้วเมื่อครูเดินเข้าไปหาขอให้คนคนนั้นยืนขึ้นแล้วก็ยกมือไหว้ครูครูก็จะยกมือไหว้ตอบแล้วให้แนะนำตัวเองเช่น ผมชื่อ ป้าสินผมชอบ อะไรก็แล้วแต่ที่นักเรียนเขียนไว้นะครับเอาลองดูนะครับครูจะให้เพื่อนสาธิตหนึ่งคนนะครับ ให้เกษมนะครับเอาลองดูครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเกษมปุณศิริ สิ่งที่น่าทำคือผมชอบวาดภาพครับ
ชอบวาดภาพนะครับนั่งลงครับปรบมือเพื่อนของเราไปครับหนึ่งสองสาม นี่คือตัวอย่างครับต่อไปนี้ เราจะเริ่มกันคนที่หนึ่งเลยนะครับ เอาเชิญครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวัฒนายุเซชอบอ่านหนังสือครับ
ชอบอ่านหนังสือครับนั่งลงครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสำรวยวิถาธนังชอบปลูกผักสวนครัวครับ
ชอบปลูกผักสวนครัวครับเชิญนั่งครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
เอาคนต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีรวัฒน์ทองปากแว่นชอบเลี้ยงสัตว์ครับ
ชอบเลี้ยงสัตว์เอานั่งลงครับ นักเรียนครับเป้าหมายหลักในการอยู่ร่วมกันในการเรียนร่วมกันกับระหว่างครูกับนักเรียนนั้นก็คือการศึกษาการเรียนรู้ การตัดสินใจ ที่ดีนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการใช้ยาเสพติดและความรุนแรงต่างๆนะครับสิ่งหนึ่งที่นักเรียนจะต้องคำนึงถึงนั่นก็คือการตัดสินใจที่ถูกต้องนักเรียนครับถ้านักเรียนต้องการเช่าวิดีโอหรือภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งหนังเรื่องหนึ่งนะครับนักเรียนมีข้อมูลใดในการตัดสินใจเลือก มีข้อมูลใดบ้างครับ มีอะไรครับ ดูว่าพระเอกนั้นหล่อหรือเปล่าเอาอีกคนหนึ่งครับ เอายกมือก่อนได้สิทธิ์นั้นไปก่อนครับเชิญครับ
จะดูว่ามันมีร้านให้เช่าแถวนั้นหรือเปล่าครับ
ดูว่ามีร้านให้เช่าหรือเปล่านะครับเชิญนั่งครับ ต่อไปครับอีกคนหนึ่งครับ ราคาแพงหรือเปล่าโอเคครับ ดังนั้นเราอาจจะมีความคิด ที่จะต้องตัดสินใจยากไหมครับเยอะไหม เยอะแต่ถ้าเราใช้รูปแบบการตัดสินใจแบบ d a r e เนี่ยเราสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและก็ถูกต้องด้วยนะครับอ้าวขอให้นักเรียนเปิดสมุดวางแผนอะไรขึ้นมาปกหน้าด้านในนะครับส่วนนี้ครับเปิดเลยครับทุกคนเปิดเลยครับ ปกหน้าหน้าในเราเจออะไรครับ
แบบการตัดสินใจแบบแรก
ใช่รูปแบบการตัดสินใจแบบ d a r e คำว่า D A R E เป็นคำย่อของความหมายของคำว่า d a r e แล้วยังเป็นความหมายคำย่อของคำว่ารูปแบบการตัดสินใจแบบ d a r e ด้วยนะครับเรามาดูกันเลยว่ารูปแบบการตัดสินใจแบบ d a r e มีหัวข้ออะไรบ้างครับ D ตัวแรกนะครับจากคำว่า drug มาเป็น define define เอานักเรียนว่าตามครับสาม สี่ อีกครั้งหนึ่งครับ แปลว่าอะไรครับ อธิบายถึงปัญหาความท้าทายหรือโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่นเรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง นะครับเขาสูบบุหรี่แล้ววันหนึ่งเขาก็ยื่นบุหรี่ให้เราเป็นปัญหาไหมครับ ปัญหามันคืออะไรครับ ปัญหาคือ ปัญหา เพื่อนชวนเรา เพื่อนชวนเราสูบบุหรี่ใช่ไหมครับเป็นปัญหาไหมเป็นครับก็ define ต่อไป ตัว A อ่านว่า assess อีกครั้งหนึ่งครับ แปลว่าอะไรครับ ทางเลือกของนักเรียนมีอะไรบ้างนะครับต้องเลือกมาเป็นข้อๆปัญหาเราคือเพื่อนชวนเราสูบบุหรี่ทางเลือกเราทางเลือกที่หนึ่งก็คือ เดินหนีสอง สูบสาม ครับเรามีสามทางเลือกนะครับ D A R ต่อไปตัว R อ่านว่า respond สาม สี่ แปลว่า ใช้ข้อเท็จจริงและข้อมูลที่นักเรียนได้รวบรวมมานะครับการตัดสินใจนั้นจะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อในอนาคตด้วยปัญหาเราคือ เพื่อนชวนสูบบุหรี่เรามีเรามีกี่ทางเลือกครับหนึ่ง เดินหนีสอง สาม เราต้องตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเราก็คือตัดสินใจว่า ไม่สูบนะครับต่อไปเมื่อไม่สูบตัว E อ่านว่า evaluate อีกครั้งหนึ่งครับสาม สี่ แปลว่าอะไรครับ ประเมินผลในสิ่งที่เราเลือกถ้าเราตัดสินใจเลือกว่าเดินหนีดีไหมครับ ดีเพราะอะไรครับ ดีเพราะไม่ต้องเผชิญเหตุดีเพราะไม่ติดยาเสพติดดีเพราะไม่เป็นมะเร็งกล่องเสียงไม่เป็นมะเร็งปอดใช่ไหมครับแต่ถ้าเราตัดสินใจเลือกว่าสูบประเมินผลดีไหมครับ ไม่ดีดังนั้นรูปแบบการตัดสินใจแบบแดมีขั้นตอนให้เราปฏิบัติอยู่แล้วมันง่ายสำหรับการตัดสินใจเลือก นะครับเมื่อเราได้ทราบรูปแบบการตัดสินใจแบบแดแล้วเดี๋ยวเราจะมาฝึกกันทำนะครับเปิดสมุดวางแผนแดขึ้นมาหน้าที่เจ็ดครับเดี๋ยวครูจะสาธิตให้นักเรียน ดูก่อนหนึ่งสถานการณ์นะครับครูขออาสาสมัครหนึ่งคนช่วยครูอ่านหน่อยครับแต่การที่หนึ่งยกมือครับ เอาเชิญครับยกมือก่อนได้สิทธิ์นั้นไปก่อนครับเชิญครับ
สถานการณ์ที่หนึ่งเพื่อนสนิทของนักเรียนได้เชิญนักเรียนไปดู ดีวีดีที่บ้านของเขานักเรียนรู้ว่าผู้ปกครองของเพื่อนจะไม่อยู่ที่บ้านและผู้ปกครองของนักเรียนก็ไม่ต้องการให้นักเรียนไปหาเพื่อนเวลาผู้ปกครองของเขาไม่อยู่บ้านนักเรียนมีวิธีการตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรอย่างไรครับ
โอเคยอดเยี่ยมมากเลยครับปรบมือเพื่อนของเราแบบแดครับหนึ่งสองสาม เอาไปเลยครับสติกเกอร์แดครับเยี่ยมมากๆปัญหาของสถานการณ์ที่หนึ่งนักเรียนครับมาช่วยครูกันคิดหน่อยครับ ปัญหาคืออะไรครับนักเรียนครับ ปัญหาคือ ปัญหาคือพ่อแม่ของเรา ไม่ให้เราไปบ้านเพื่อนในตอนพ่อแม่ก็ไม่อยู่ใช่ไหมครับอ๋อ ตอนพ่อแม่ของเขาไม่อยู่เป็นปัญหาไหมครับ เป็นแล้วดังนั้น ทางเลือกเรามีกี่ทางครับหนึ่ง ไม่ไปนะครับหนึ่งไม่ไปครับหนึ่งไม่ไปบ้านเพื่อนนะครับไม่ไปสอง ไป สาม สามเฉยๆสามก็คือ ช่วยกันคิดหน่อยครับ สามก็คือ บอกเพื่อนว่าก้อยไปวันหลังนะ บอกเพื่อนว่าก้อยไปวันหลัง บอกเพื่อนว่าติดธุระนะบอกเพื่อน ว่าติดธุระ อ้าวเรามีสามทางเลือกนะครับต่อไป R response เราตัดสินใจเลือกว่าอะไรครับ อ่าไม่ไปก็ดีนะครับไม่ส่งผลกระทบต่อในอนาคตด้วยนะครับไม่ไป ประเมินผลถ้าไม่ไปดีไหมครับ ดีดีเพราะอะไรครับ ดีเพราะพ่อไม่
พ่อแม่ไม่ดุไม่ด่า
พ่อแม่ไม่ดุไม่ด่าเราใช่ไหมครับโอเคครับยอดเยี่ยมมากเลยนักเรียนเขียนลงไปเลยครับ เดี๋ยวขอให้นักเรียนจับคู่นะครับแล้วให้ทำสถานการณ์ที่สอง เจอยังครับ จับคู่เลยครับเดี๋ยวครูให้เวลาห้านาทีเริ่มได้ครับ อ้าวหมดเวลาครับเดี๋ยวครูขออาสาสมัครสักหนึ่งคนออกมารายงานหน้าชั้นครับ โอ้ยกพรมเอาเชิญครับ รวดเร็วมากเลย เอาพวกเราดูตามด้วยนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะอ่านสถานการณ์ที่สองนะครับ
สถานการณ์ที่สองนักเรียนเล่นฟุตบอลอยู่ในทีมซึ่งเลือกให้นักเรียนเป็นผู้รักษาประตูนักเรียนได้รับเชิญให้ไปงานวันเกิดของเพื่อนสนิท ในเวลาเดียวกันกับการแข่งขันฟุตบอล นักเรียนจะต้องพลาดการแข่งขันฟุตบอลนัดสำคัญนี้นักเรียนมีวิธีการตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรอย่างไร
ปัญหาคืออะไรครับ
งานวันเกิดเพื่อนตรงกับการแข่งขันฟุตบอลครับ
แล้วประเมินทางเลือกครับหนึ่ง
ไปแข่งฟุตบอล
สอง
ไปงานวันเกิดเพื่อน
สินใจเลือกว่า
ตัดสินใจว่าไปแข่งฟุตบอลครับ
แข่งฟุตบอลแล้วประเมินผลนะครับดีไหมครับ
ประเมินผลว่าไปแข่งฟุตบอลเกิดเพราะว่างานวันเกิดนี่ไปตอนไหนก็ได้นะครับแต่ว่าการแข่งขันฟุตบอลนี้มันนัดสำคัญและเราเป็นผู้รักษาประตูด้วยถ้าขาดเราแล้วเนี่ย
อืม
รับรองว่าเราทีมเราแพ้แน่นอนนะ
แล้วนักเรียนคิดว่านักเรียนตัดสินใจได้ได้ดีหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าดีที่สุดแล้วครับผม
ดีที่สุดนะครับ
อ่า
อ้าวปรบมือให้เพื่อนของเราแบบแดครับหนึ่งสองสาม เอาละครับรูปแบบการตัดสินใจแบบแดนักเรียนสามารถ นักเรียนจะต้อง ใช้ทุกชั่วโมงในการเรียนของหลักสูตรแดนะครับและที่สำคัญนักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ด้วยนะครับ ต่อไปครับขอให้นักเรียนเปิดสมุดวางแผนแดขึ้นมาหน้าสามสิบสามครับเจอยังครับ เจอแล้วนะครับขอนักเรียนทุกคนอ่านพร้อมกันครับสามสี่
เขียนสิ่งที่สำคัญสามประการซึ่งนักเรียนได้เรียนรู้มาในวันนี้
เอาละครับครูให้เวลาสองนาทีเริ่มได้ เอาหมดเวลาครับเอาครูขออาสาสมัครหนึ่งคนนะครับอ่านให้เพื่อนฟังครับ เชิญเลยครับ
ผมได้รู้จักความหมายของโครงการแดครับ
อีกข้อหนึ่งครับ
ผมได้รู้จักรูปแบบการตัดสินใจแบบแดครับ
มีไหมครับ
มีครับ
สักข้อนะครับ
อีกสักข้อหนึ่งนะครับ ผมได้เขียนจดหมายไปให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ
โอเคยอดเยี่ยมมากเลยครับปรบมือเพื่อนของเราแบบแบบครับหนึ่งสองสาม ขออีกสักคนครับ
รู้จักการฝึกรูปแบบการตัดสินใจครับ
อีกสักข้อครับ
รู้จักครูตำรวจแดครับ
อีกสักข้อครับ
รู้ที่มาของโครงการแดครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยครับปรบมือให้เพื่อนของเราแบบแดครับหนึ่งสองสาม เอาไปเลยครับสติกเกอร์แดครับยอดเยี่ยมมากเลยครับครับวันนี้ครูรู้สึกดีมากเลยกับการที่ได้มาสอนเด็กนักเรียน ในวันนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญ นะครับอย่าลืมกล่องแดนะครับที่ครูได้มอบหมายหัวหน้าชั้นไปแล้วนะครับเราจะมาเรียนกันอีกครั้งหนึ่งในอาทิตย์ต่อไปอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะครับครูอยากจะเจอกับนักเรียนทุกวันแล้วก็ครูจะคิดถึงนักเรียนทุกวันเลยนะครับนักเรียนคิดถึงครูไหมครับ โอเควันนี้ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับหัวหน้าชั้นครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ